สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาอ่านไพ่เพื่อทำนายดวงชะตาชาวราศีตุลย์ ประจำเดือนกันยายนกันนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มาช้า จนกลางเดือนเข้าไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลืมนะคะ เพียงแต่ว่าภารกิจหน้าที่เยอะเหลือเกินนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดูได้ทั้งแบบราศีแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะชาวราศีตุลหรือผู้ที่คิดว่าตัวเองนั้นเกิดในราศีตุลลองฟังแล้วก็ลองโน้มพลังงานให้เข้ากับวิถีชีวิตของเรานะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจก็ลองฟังราศีข้างเคียงข้างเคียงดูด้วยนะคะ ถ้าพูดเร็วหรือว่าพูดติดขัดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะสำหรับคนที่มาฟังคลิปสั้นนะคะ ก็ขอให้ตามไปฟังคลิปยาวด้วยนะคะจะได้รู้ว่าชาวราศีตุลเนี่ย ในเดือนนี้เหตุการณ์สำคัญใดๆจะเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสนะคะที่ชาวราศีตุลจะจบจากบางเรื่องค่ะ เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้เงินก้อนรับทรัพย์นะคะ มีโชคลาภเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ เรามาฟังคลิปเต็มกันนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะสำหรับเรื่องการงานเนี่ยครูขอ อ่า พูดไว้สองประเด็นแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานมานานนะคะ มีโอกาสที่คุณเนี่ยอาจจะจบจาก งานเก่า หรืออาจจะเป็นลักษณะของงานที่เราทำเป็นจ็อบอะค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ได้รับเงินนะคะ ได้รับเงินก้อนได้รับ อ่า ตามสมควรที่เราทำงานนั้นๆนะคะแล้วก็ออกเดินทาง เพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะมีโอกาสที่คุณจะกลับออกเดินทางเพื่อไปขยับขยายธุรกิจกิจการ งานเดิมๆที่คุณทำมานานเนี่ยถ้าสอกเขามีแววว่า มันจะมีปัญหาจน แก้ไม่ได้ในที่สุดนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจเดินออกมาเลยเพื่อไปสร้างธุรกิจใหม่แต่ก็เป็นธุรกิจแบบเดิมๆนะคะหรือคนที่ทำมานานแล้วกิจการเดิมเนี่ย รู้สึกว่า เอ่อมันไม่สามารถจะโตได้แล้วค่ะคุณก็ตัดสินใจที่จะไปทำที่ใหม่ย้ายออฟฟิศย้ายสถานที่ทำงานเป็นโอกาสดีๆนะคะชาวราศีตุลในช่วงนี้คุณเป็นคนมีโอกาสทางโชคลาภเงินทองค่ะ แต่ครูขอพูดนิดนะคะว่าครูเป็นคนไม่ได้เน้นเรื่อง อ่า การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการพนันนะคะโชคลาภเนี่ยมันมาได้หลายทางค่ะอาจจะเป็นจากเรื่องการงานก็ได้นะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงใครที่อยากเอาไว้ลุ้นนะคะก็ เอากันตามสมควรเนาะอย่า ทุ่มเทสุดตัวไปค่ะมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือข้องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะคะอาจจะเป็นมรดกเก่าๆนะคะเป็นทรัพย์สินที่ดินมรดกเก่าๆสิ่งที่ได้จากครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับบ้าน รถ หรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ จะได้มรดกเก่าทรัพย์สินเก่า หรือสิ่งที่คุณทำไว้ มานานแล้วบางคนนานจนลืมเลยก็มีนะคะ ครูเคยดูดวงให้ท่านหนึ่งคือ เขาก็เถียงครูนะคะว่าไม่มีหรอกไม่เคยทำอะไรไว้ จนเกิดมันเป็นเรื่องของการทำนายอนาคตเนาะเกิดเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะถึงจะรู้เขาก็กลับมาบอกครูว่า อืมอันเนี้ยเขาทำไว้นานแล้วเขาลืม จนเงินเนี่ยได้ตีกลับคืนมานะคะ แต่สองใบเนี่ย เป็นเรื่องของโชคลาภก็ได้ อาจจะเป็นลาภลอย หรืออาจจะเป็น ลาภจากทรัพย์สินมรดกเก่าๆ จาก ครอบครัวจากพ่อแม่บรรพบุรุษได้หมดนะคะ เพราะว่ามันมารวมกับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ ก็ อันนี้พูดกันถึงเรื่องเงินนะคะสำหรับเรื่องงานเมื่อกี้อย่างที่ครูบอกค่ะ ถ้าเกิดว่าทำมานานและมันไม่ชัดเจน มันแก้ปัญหาไม่ได้สักที คุณจะตัดสินใจเดินออกค่ะ บางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะ เดินออกมาเพื่อไปสร้างธุรกิจใหม่ ขยับขยายธุรกิจใหม่นะคะ หรือเดินออกมาเพื่อไปเรียนรู้ ให้ธุรกิจที่คุณทำเนี่ยสามารถเติบโตได้ขยับขยาย แล้วก็แก้ปัญหาได้ในที่สุดนะคะ มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณมีความสามารถทำได้ แล้วก็เริ่มอย่างสุขใจด้วยนะคะ เห็นไหมคะสองใบนี้ มีทั้งงานมีทั้งความสุขใจนะคะ ไพ่เดินทางของคุณเนี่ยขึ้นถึงสามใบครูเลยมั่นใจว่าชาวราศีตุลนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เดินทางในเดือน กันยานี้นะคะ แต่อาจจะเป็นเดือนตุลาก็ได้ก็คือคือคืออนาคตนะคะ ถ้าหากว่าธุรกิจกิจการของคุณนะคะ ทำมานานแล้ว แล้วเกิดปัญหายังแก้ไขไม่ได้เนี่ย ก็ ลองสู้ให้ถึงที่สุดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปล่อยมือ บางบางเรื่องบางครั้งเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะ เห็นผลนะคะ ว่าจะแก้ได้ไม่ได้ ก็จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มีคนเข้ามาให้คำปรึกษาหารือกับคุณนะคะ ธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ก็อาจจะชะลอตัวนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาได้ในที่สุด เรื่องเงินที่ มันเหมือนกับติดขัด ยังไม่ได้อย่างใจเนี่ย เดี๋ยวคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ หรือหรือสำหรับคนที่มีปัญหาด้านการเงินในการลงทุน ก็มีโอกาสที่จะมีบางคนนะคะ เข้ามาให้ความช่วยเหลือ หากว่าคุณร้องขอความช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความเมตตาสนับสนุนคุณได้ค่ะ บางเรื่องเนี่ย ถ้าอึดอัดขัดใจ จนแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ สุดท้ายเนี่ยคุณจะเดินออกไป ไปขยับขยายไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งครูเชื่อว่าราศีตุลคุณทำได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณ มีโอกาสที่จะเดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางเรื่องงาน บวกกับการท่องเที่ยวไปเลยด้วยซ้ำไปนะคะ บางท่านเนี่ยมีโอกาสจะเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเล หรือบางคนข้ามไปยังต่างประเทศนะคะ ทำได้ค่ะไปได้ หรือบางคนนะคะ ถ้าไม่ได้มีแพลนจะไปนะคะ หาโอกาสไปนะคะ ไป ท่องเที่ยวไปวัดริมน้ำวัดที่มีพญานาคเป็นการเสริมดวงแก้ดวงนะคะ แก้เคล็ดดวงชะตาเพื่อให้การงานของคุณเนี่ยโฟลว์ไหลลื่นไปได้ การเงินก็จะคล่องตัวดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ บางท่านเนี่ย อึดอัดใจในเรื่องการเงิน อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนนะคะ ขอให้ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวในที่สุดแล้วคุณจะแก้ปัญหาได้ ด้านความรักนะคะ คนโสดเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะพบรักกับคนที่มีความต่าง เป็นผู้ใหญ่กว่า เข้ามาให้ คำปรึกษาด้วย เข้ามาให้ความผูกพันด้วยก็ได้นะคะ และสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องห่างเหินกันสักนิดนึง อาจจะเพราะว่าคู่ของคุณต้องเดินทางไปแก้ปัญหา หรือไปขยับขยายธุรกิจกิจการก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณนั้น อ่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสินกันนะคะ อย่าเพิ่งอ่า เรียกว่ายังไง อย่าเพิ่งปีนเกลียวกันนะคะ ก็คือมีอะไรค่อยๆพูด ค่อยๆจา ค่อยๆปรึกษาให้กำลังใจกันนะคะ เดือนนี้ของชาวราศีตุล ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องงานเงิน คุณสามารถแก้ได้ในที่สุดค่ะ แต่ก็ขอให้เรียนรู้และพัฒนาความรู้ของคุณนะคะ สรรหาองค์ความรู้ให้ทันสมัย แล้วจะสามารถแก้ปัญหาด้านธุรกิจกิจการในที่สุดค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรือคุณจะเป็น เจ้าหน้าที่เป็นพนักงานบริษัท เป็น ลูกจ้างประจำหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ขยับขยายธุรกิจกิจการ ได้เดินทาง บางท่านไปเข้าสังคมใหม่เปลี่ยนออฟฟิศ สู้ลุยค่ะ แล้วในที่สุดจะแก้ปัญหาได้นะคะ สำหรับด้านสุขภาพเนี่ย จากที่ครูเห็นนะคะ บางท่านมีโอกาสที่คุณอาจจะเป็น ผื่นแพ้คัน โรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง เกี่ยวกับ น้ำในร่างกายอะค่ะ บางท่านมีโอกาสเนาะที่จะเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองเสีย ผุพอง ผื่นคันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะ ก็ ลองเรียบเรียงดูนะคะ ครูอาจจะพูดสลับสับไปมาบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็คือพลังงานอะไรที่มันเข้ามาเนี่ยครูก็พยายามพูดให้หมดนะคะ เพื่อที่ว่าเนาะครอบคลุมชาวราศีตุลดวงโดยรวม คิดว่าพูดได้ครอบคลุมแล้วนะคะ ลองค่อยๆฟังแล้วก็โน้มพลังงานเข้ากับชีวิตเราดูนะคะ ขอบคุณชาวราศีตุลนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สิ่งใดถูกใจก็ขอให้คุณนั้นคอมเมนต์ยอมรับสิ่งนั้นไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะคะ เห็นไหมคะ โชคลาภทรัพย์สินมรดกที่ดินนะคะ ยอมรับไว้เพื่อเป็น เป้าหมาย ให้เรานะคะว่าสิ่งนี้เป็นของเราค่ะ ทรัพย์สินมรดกที่ดินเงินก้อนนะคะ เป็นของเรานะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ครูในทุกๆช่องทางค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย